ขอเช็ดซูนนะเชิญ ปทวานิโมกังส <pe> ุขังอธิขมายนณโรสัมปัญญกรณีโกนาตุยตายสัพพข้ากเาทุกกาคือการบุญรกเทพะกรัวทงกายครัเร้าเป็นเาทิโมเจ้าตอนนี้มาดาสถานยมทั้งหลายได้ใส่บาท ในงานบุญแจเขาหาของเอาปาจันเกิดแดงขบ,บานที่เขตจุดสุมมีไซเมืองอาสะพรแขวงสมณเขตในมณีบรรดาสถานยนุมกำลังาลังใส่บาทนาะมนีมบรรดาสถานยนุมมาห่วม อาเซบากทกับไอทั้งยมเมเป็นมาจากสวรรค์เขตสวรรค์เขตนาซาทูกับไลท์กูไลคยคนไอ้มมย่อทลายมาคุณฟัง ในบาทุกปอานทีกเงบ้างตอนเช้าสีปปส่ประมาณนี้นอ้ปปนปปปปนออากาศกับพอดีคึมๆจังหน่อย ใส่บาตโดยการสงบเพื่อนึกถึงคุณงามความดีที่เอากระทําในขณะนี้ถือว่าบรดาสทายนยมสาวบานันนาหนยเนาะนาโนยอ้อยนูวถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะพระวา่า บานนี้บมมีวัดอาศัยพระเมรกุบาอาาจารย์มาจากทิศทั้ง4ก็คือจากสวรรค์เขตและก็เขตจุดสุมมีไส่นี่แต่ว่าในบ้านโดยสาะในบ้านนี้บมมีห่างวัดบ้านที่มีวัดก็คือห่างจากบ้านนี่ไปประมาณสี้าอ่าสีห้า ห้ากิโลพมดแล้วเนาะเกิดาถือว่าเป็นอ,อีกปวาอีกอันหนึ่ง,งที่ข้าเจา้าด้วยอันนี้การถือสุนเผาบรูเป็นหลักเนะะาะภาษาเราบางคูง่บางคน,งน,นยังโบัาใดขัางของแ้วบันไดแต่ข้าเจ,าเจา้าถ้ายัง โดยพระแม่คุบาอาจารย์นำนาพาทางถึงได้ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับข้าเจ้าในการทำบุญทำทานถือว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่พระแม่คุบาอาจารย์ได้นำพาหยัดโนนหันหลังละออเขน่เรสู่ผ่านหันหนาขาวัดหนองค,คือ หันน้าเข้าทางพระพุทธศาสนาหรือลักคือเอาลักคุณงามความดีที่พวกเขาไดยึดเอาเป็นลักที่สำคัญอันนี้ตัวกระดาษนใส่บาดยาหนำ

của các bác việt thì biết vì ông biết rằng vì người ta chỉ là một số ăn chặn ra kia đâu kia kìa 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 về kìa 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 บางคนด้วยนักฟงในตอนที่นั่งอาเียนากอบิีเยนตัวเมีชากเว้นาจะเปนื้ห่งเองบางคนอาจจะเียนบางคนคนเดียวบิเบียนจะฟงเองเาจะเกว่ิเียะงที่ตองกฟงคนเราแค่ค่าเทยนระชา อิปิเมอร์อิเมือเป็นนียาหรจำพายจำคองเองเน่ะเจ้าเปมาาท่าตาเปโมเปโมมาเปก่ายเป็นเจ้ถึงความที่คนคาคาโร่หรือถึงบางคากระจัโอหิตินาธรรยน ตัวการชีวิตทั้งตัวมนแปนลัองอคนางเธอต้าหากาเตาเาวงกันตาเที้ตาขี้เกียจเดียวชื่อฉันต้งการคนที่วลกันตัวลง อันนี้มันจาสถาหโยมมาจากสวรรค์เขตมุมไบ,บบาลน้ำสาบานนาน้อยของพวกเขา สร้างกองบุญหนึ่งกองและครอบตัวเท้าโตได้สร้างกองบุญหนึ่งกองเพื่ออุทิศถึงดวงวิญญาณของชาวเตียงผู้เป็นพอที่ลวงลับไปแล้วนั้นพอให้มัดจงหักจับเอามีตนกัลเพื่อและกองอาถรรพ์ายเทียน มาธารวะสังโฆขอให้ได้ทําไยมนต์มนต์มนต์ไปกตามัญญายัง

ปสุตกองกยนเซมิ่งไปดูยหยาดน้ำเล็กน้อยยาดน้ำ